ครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับ พ้อกันที่บ้านเซียนลุน เป็นยังไงพี่น้อง FC โชคหมานนำเซียนบ่ครับ มื้อนี้มาฮอดมาถึงบ้านเซียนแล้ว มาตามแนวทาง โอ้ มาฮอดเซียนก็ใส่เสื้อสีแดงสีเลือดหมูมื้อนี้ คือเป็นตาโชคตาหมานแท้ว่ามื้อนี้แหม หมานแท้หมานแท้มื้อนี้ มื้อนี้มื้อเอาคืนว่าซั่นเซียนว่า
เดี๋ยวคืนอยู่เด้อ สามตัวมื้อนี้
วันนี้เอาคืนสั่นมาเด้อพี่น้อง เตรียมสมุดปากกามาครับ อันดับแรกเฮาก็มาฟังมาเบิ่งเซียนเพิ่นเขียนซะก่อน เซียนเขียนแล้วเฮาก็จั่งเบิ่งตัวเลขนะครับ บางพี่น้อง FC บางท่านก็ว่าเฮ็ดหยังคือให้ถ่ายเบิ่งแต่รูปเซียนว่าซั่น แต่เพิ่นเขียนแล้วเฮาจั่งเบิ่งเทื่อเดียวก็ได้เนาะครับเนาะ ผู้ใดโชคหมานนำเซียนเพิ่นก็ดีใจ แต่ว่ามันบ่ได้เข้าตัวเน้นนะครับ บ่ได้เข้าตัวเซียนเน้น แต่ว่าถ้าพี่น้องเฮาตามหมดสู่โตก็สิโชคหมานอยู่ มื้อนี้เซียนว่าเอาคืน เอาคืนอีกว่าซั่น คืนกำไรว่าซั่น
คืนทุนแล้ว
คืนทุนคืนกำไรว่าซั่นมื้อนี้ นี่ถ่ายพุ่นเด้อ ขออนุญาตตั้งกล้อง เอาฝากกล้องนะ
เขาสวย โอ้ เขาง่ายไปเซียน
ได้ยังสินั่นไปนั่น บาทคุณต้องสการให้เจ้า
มื้อนี้บ่
ผู้ใดส่งสการไป
เฮ็ดงาน
ฮะ
เฮ็ดงาน
บ้านเฮานี่บ่
บ้านม่วง
โอ้โห
เดี๋ยวแต่ภารกิจนำนะ หลุดป้องได้อีกมื้อนี้
ไม่ใหญ่หลุดเด้อ รัดมันไว้ดีๆ
เออ มันอยากจะเรียกเรียนแล้วมันกวาดกันอยู่เลย บ่ได้จับ
ย่านมันกวาดเลย
กวาดไปรถจี้
อย่าย่าน กอดมันไว้เลย
มันก็เป็นสิเป็น 13 หางแล้วมันกวาดไปเบิด
บ่เป็นหยังดอกว่าแต่มันถืก บ่เป็นหยัง อย่าเอามาอีก มีสามคนหนึ่ง
มีสามคนบ่
โอ้โห เดี๋ยวซุมหนึ่งกำลังสิตามมา
เขาไปเสียค่าหน้าอยู่
หน้าใน อบต. บ่
อันบ่ อันสัญจร สัญจรมา
มันสัญจรไปแต่ละหมู่บ้าน
กินกาแฟย่างเด้
สัญจรเฮาไปหาเสีย มีใดบ่เข้าไปเสียบ่มีคนมาเก็บ
อืม
บ่เข้าไปเสีย
บ่พ่อใหญ่เลาไปเสียอบต.มันสำบาย
ไปเสียบ่ตอนก็บ่ได้เกี่ยวหยังกันแล้ว
มันได้ใบเสร็จพร้อม
เดี๋ยวอบตให้ง่าย
เข้าไปปั๊บเลยติ
แม่นง่ายสำบาย
คนก็บ่หลายนั่งท่าก๋วยเตี๋ยวเขาบอกรอแป๊บนึง
ไปเสียงซั่นแล้วบรรณไสก็ได้ ไปเสียอบตปั๊บเลยแล้วก็แล้ว
146มันหมอนออกรุ่น
46หรือ64
46
อ้าวแม่นอยู่บ่
แสดงว่าเขียนปกผิด64
2146
บ่เป็นหยังดอกถือคือเก่านั่นล่ะ เอ้าว่าแม่น64แหม
46 146 46 ตรงๆนะเข้า
46
โอ
ตรงๆนะ
้
46ตัวตรง
ตัวตรงมันคือ46ติ เพิ่นว่าแม่นว่า
พี่น้องเป็นการโทรมาบ่กลับมาบ่ล่ะ
เมียฮอดบ้านอยู่ตัวเมื่อคืน พวกที่ฮอดได้แล้วว่าซั่นโทรมาว่าประมาณ3 ทุ่มนี่แหละ
ชั่วโมงกว่า
อืม
อีกจัก20 กิโลก็ฮอดดอกว่าซั่น
ขับเร็วอยู่แต่แล่นออกก็ยังเร็วโลดเนาะ มันขับรถเร็ว ทันเห็บ
ขี่สารบ่เป็นตาขี่ตัว
<laughs>
มันขึ้นมันก็สิรถบ่หลายปานใดตัวติ เหยียบเอาเหยียบเอาตัวติ
คันฝนบ่ตกใครอยู่เด้
รถบ่ตกมันก็ขี่เร็วได้ติ
ฟ้าวน้ำมูลล่ะขึ้นแล้วฟ้าวน้ำมู
หมู่สิเข้าเวียน
แม่น
แกก็เบิ่งนาฬิกาเรื่อยเนาะพุ่นน่ะ แกเปลี่ยนมา2 ทุ่มแล้วเด้อ
อืม
โอ้เขาพากันไปไต่ปรากฏคือได้คัก
น้ำขึ้นบ่เสี้ยน
หืม
โอ้ยมันขึ้นไม่ขึ้นเขาไปไต่ว่าซั่น
น้ำออกก็ไปไหน
ไม่ว่าฟังแล้วเด้ท่วม
โอ
หน้าให้หน้าเขาละ
้
แต่เก่าเซียนตัวใดปรากฏ
บ่ไปเด้
แต่เก่าก็เดินนี่แหละ
ว่าไปกลางม่องคือสิคักแท้
โอ้ยเขาได้ผู้ละ10
เดิน
กว่าโลปรากฏ
บู๊ย
เดินนี่แหละเดิน
เขาขายโลเท่าใด
130
เดินท่าสร้างนั่นแหละ
แต่ว่าหัวใหญ่ไหมเนาะ
แม่นปรากฏกับหัวใหญ่แหละ
มันก็ นี่ให้กินแต่ซีนมันแหละ
มันหนักหัวมันบ่เป็นแต่ซื้อดอก
อืม
กินเส้นน้ำ
ปรากฏ
<coughs> แกงเส้นน้ำไม่สมเขาท่าดิ
อย่างให้สม
โอ้ยตะกี้นะโอ้ย
คันบ่ผิดท้องว่า
หมกกันแล้ว
คันมันออกแต่เว้นท่านในตกดินมันออก
คันมันสิออกติ
ครับ
เกี่ยวกันลุมมุมลุมมุมเด้อปรากฏเนาะ
เอาอยู่
คำมากไปยกสะดุ้ง
เอาอยู่หมดขึ้นแล้ว
ไปยกสะดุ้งเอ้าตาหมองนี้มันก็จากจากแท้มันย่างกับเบิ่ง
ยังเบิ่ง ตากดตาแดงยังครึ่งเลย
ว่าเกี่ยวกัน
สวัสดีสวัสดี
นี่บ่เพิ่นว่าตาแตกอันตาแดงจึ่งครึ่งว่าซั่น
เกี่ยวกันเป็นหมู่เป็นหมู่แล้ว
เรียกเอาน่ะเอาตัวมันใหญ่
ทั้งด่านมันมีขึ้นบ่ทั้งด่านทั้งหลวงมี
เป็นหลวง
เป็นหลวงเดียว
สวัสดีครับพี่น้อง FC ของช่องของเด็กครับ
น้ำบ่ไหล
ทั้งด่านมันก็ขึ้นอยู่แต่ว่างหลวงนี่นะเคยไปลัดเอาว่างหลวง
มันน้ำบ่ไหล หม้องใดน้ำไหลน้ำไหลตาด
มันตาดหมองสะพานนี่แหละ
ตำลาว
เนี่ย
มันตาดหนทางมัน เก่าหนทางคือเปลี่ยน
อืม
ออกมา เปิดลงมากับ
หม้องใดน้ำไหล
เป็นแต่ปลาหลายเนาะปีนี้เนาะ
มันขึ้นมาไข่มาเกี่ยวกัน
แต่ว่าสิไข่ออกแล้วล่ะเนาะ
ก็พูดเป็นเกี่ยว
สมัยตะกี้ไปเอานี่ได้หลายก็เอามายาก
ครับ
โอ้ยปรากฏเนาะมัน
ยังมันเกี่ยว
พายบ่ได้ดิ
ยังมันแทนคนเกี่ยว
เออแค่นี้จะใส่ถังถังสีถัง ของกันใส่ของใส่ถุงเนี่ยเขาใกล้ด้วย มาเด้อพี่น้องมาเด้อนะครับบอม เลี้ยงหาอยู่หากิน ครับ
บ้านเฮาเป็นซี่แหละฝนตกมากก็หาอยากหากินเนาะ
มาก็มีแนวกินดิ
โอ้ย
จักเห็ดจักดอกกระเจียวยังเกิดแล้ว
ดอกกระเจียวมันหมดแล้ว
ไม่ร้องเพลงร้องเพลงพญาเทพพรรถจังหวะ
หอมดอกผักกะแยงบ่
ยามแล้งอึดแนวกินอยู่ดิ
ยามนี้ปลาอยู่ในโคกก็มีไหม แปลกเนาะ
นะ สวัสดีครับเซียนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ ตามกันต่อ
ครับลุยต่อเนาะ
สำหรับ
ลุยกันต่อ
ขามโค้ง
ต่อ
นะเขียนเลยเซียนครับ เขียนสองใบเลย
28นี่น้ำมัน
ครับ28พี่น้องเขียนแล้วจังเบิ่งทีเดียวนะครับ
เบิ่งทรงผมเลือดพี่น้อง
มันจะไปตัดอยู่
46ตรงๆเลยงวดที่ผ่านมา
มาเข้าสุดยอดเฮาติ
ครับ บ่เป็นหยัง
เป็นหยังก็จะเข้าบ่
ตามต่อ
บ่แตกจักเที่ยอยู่บ่สามตัวนี่มันคือแตกยาก
มื้อนี้ละ
ข้ามโขงเที่ยวลาว
หน้าลุกหลังอยู่
แต่เสียดไว้ยามใดก็ได้ นี่ล่ะคันสิ
8 กับ 9 โอ้ เด่น 8 กับ 9 สิมานำกันเด้อแนวนี้
แม่น บ่ได้จับให้ดิบัดนี้ จับรถบ่เหรอ
จับรถแล้ว
จับรถ
จับรถ
เพิ่มไปอีกหางหนึ่งแล้วเนาะ
จับคู่เด่นรถ
จับ
เพราะว่ามันเคยเป็นเด้ มันเคยปลอดเด้
แม่น
มี 86 บ่เซียนมื้อนี้
มี
เออ นั่นแหละ
นั่นล่ะติ
8 68 มื้อนี้เพิ่มหางหนึ่งเด้อพี่น้อง
รัดไว้ รัดไว้
เพิ่ม 89 บ่
เซียนว่ารัดไว้ว่าซั่น มันคือเป็นจังซี่จังซี่วะของ
นั่นล่ะ คนกลุ่มเด้
เด่น 8 กับ 9 เขียนตามไปนำก็ได้พี่น้องเอฟซี เด่น 8 กับ 9 เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังนำ 89
โอเคครับ
18 82 19
สองตัวมันเป็น
มื้อนี้พิเศษมี 13 หางเนาะ
จับเลขเด่นให้นำ หามันกวาดกัน
สามตัวมีหกหางว่าเซียน
จับให้หกหาง
หกหางทุเทียนนะ
อันนี้จับไว้ให้ซื่อๆ หามันกวาดกัน
ตัวกัน
เนี่ย ตัวกันไว้
89 นี่กันไว้ซื่อว่าเซียน
หามันกวาดกันนะ
สงสัยเนาะ ตัวสงสัย
มี 69 เด้ โอนมันมี 68
มี68หันกับหัวที่
แม่น
96 25
ตั้งเสียใจเพิ่นก็จุดได้98มันนี่มันวัน
25 35 วงกลมเส้นวงกลมสามตัวลงไหนไหม
ผมมาหมด
ครับ
โอ้ยนี่
วงกลมรวดสิไปจอบเอา
สิจับเอาที่
จอบตัววงกลมละ
เอา
บ่เส้นบ่ซื้อ
วันเนี้ย
เส้นซื้อเส้นซื้อเดี๋ยวเขาถือว่าของปลอมนี่ เซียนลุนของแท้
เขียนอีกใบหนึ่งเขียนอีกใบหนึ่ง
ของแท้แน่นอน
อยากนอนแต่ฝนสิตกบ่
นอนมาซื่นแต่ติ
แม่น
เด่น8 กับ 9
ย่านเป็นรุ่น ห้องก็ฮอด จับให้หน่อย เดี๋ยวนะ
เบิ่งแล้วเซียนเดี๋ยว
วงบ่คือกันเลยที่
มันคือกัน เดี๋ยวมันจะไม่คือกัน
มาที่บ่ซุม มากแล้วเนาะ
ตัวมากที่สุดบทที่ขีดเครื่องไม่ถูกเส้น
เน้น
ตัวเน้นเล่นบ่
ตัวนี้นะ
ตัวน่ะ
ขีดตัวนี้น้ำตัวที่มากแล้ว
ลองงบหน่อยเพิ่นดิ
คือกันมันสุตัวเยินบ่
ใบหนึ่งมีใบหนึ่งบ่มีเด้อ ใบหนึ่ง
งบน้อยมีจักหางเสีย
1 2 3 4 5ให้ห้าหาง
แผ่นไต
งบน้อยอ่ะ งบน้อยให้ห้าหางตะวันกับบ่มาเกียดักลังเกียงบหน่อยก็ได้
อืม
มันมาตัวบ่งนะที่
จอให้เพิ่นซื่อๆน่ะ
ซุ่มงบหน่อยก็มีเห็นบ่เซียนมื้อนี้
นี่เด้
จับให้จักคู่กับมีตัวใดแน่เซียน
จับให้ก็มี18 82 19 92แล้วก็35นี่แหละงบหน่อย
ซุ่มงบหน่อยอีหลีแม่นบ่
แม่น มันเด่นคือตัวอยู่ เทียมันก็บ่มาตัวเฮาจ่อตายมันดอก
ยกเส้น
เอาอยู่ในนี้ละ
หืม
มันบ่ไปใส่บ่อยู่ในนี้บ่
อยู่นี่นี่ติเซียน
นี่ละ แท้
โอ้อยู่นี่นี่แหละติ
แท้ๆบ่มื้อนี้
แท้
แท้ๆเลยว่าซั่น
จักเปอร์เซ็นต์แท้
80 90พุ่นละ
โอ้
มื้อนี้ฮอด90อยู่ มันได้เข้าแล้วสี่มั่นใจยืนบ่เซียน
จงอุ่นใจอยู่ <laughs> เห็นว่าเขาละเงาหงอย <laughs> แต่คิดว่ามีหอดทางไปปานเฮาหลงทางพุ่นแหล้ว
เข้าตัวไม่ได้ บง
ปานหลงป่าพุ่นน่ะยืนงวกใส่งวกโปยไปทางใดน้อพุ่นแหล้ว
มื้อนี้เด่น8กับ9มันบ่เซียนจับใส่กันพร้อม
แม่น แม่นกอดไว้ให้นำปกติมันก็12หางนั่นล่ะ
ครับ
กันบ่แยกกันหามันกอดกัน8998เราเป็นตัวกันไว้นำ
89นี่เป็นตัวกัน แต่ว่า86มีอยู่
แม่นซุมเน้นกับซุมวงกลมมันละซุมบ่เน้นเฮาก็เอาเป็นตัวกันไป
งบหน่อยมีตัวใดแน่ก็ฝาก FC
หน่อยก็มี18 19 82 92แล้วก็35
สามตัวบ่ใส่บ่งบหน่อย
สามตัวก็285ละ
ฮะ285
835 935เฮา นี่เด้
ถ้าผู้งบหน่อยเนาะ
แม่น
มันสิไปฮอดบ่ล่ะมี285
ฮอด
สิบ่ได้ร้อยก่อนบ่ติ
ว่า285ก็258ก็ได้ตัว582จังซั่นก็ได้ตัว
มันสิร้อยก่อนบ่คันสองแปด
ร้อยอองลองร้อยอองลอง เสี้ยนยังมักร้อย
เพิ่น ว่าอยากให้มัน8285ก็เอา582ไปซั่นตัว
แคปหน้าจอได้พี่น้อง
สามตัวมีหกคู่หกหางเนาะ เน้นให้สามหาง
อยู่เทิงๆนี่คาดว่าสิเป็นล่างนะ
ตัวไหนเป็นล่างเส้น
คาดว่า
ตัวไหนคาดว่า
18 19 82 92
89
ตัวบนเจ้าให้ตัวเดียว35ก็เลยเอามาจับเป็น
อืม
เลข
มีตัวใดแน่ก็คาดว่าสิเป็นบน
เออพี่น้องเอ้ย
เป็นบนก็มี35มี96มี86 68นี่ละนี่จุดนี้แต่ว่าเด่นให้ประมูล35 เท่านั้น
อ๋อ เด่นกว่าเพื่อน35
ย้ำอีกรอบในเซียน ย้ำอีกรอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็
ชุดล่างบ่
ครับชุดล่างชุดบน
ล่าง ชุดล่างนี่มี18 19 82 92ชุดบนก็สิมี68มี96มี35นี่ตัวเด่นๆ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก่อนครับ
มันใจ80 90พุ่นละมื้อนี้
80 90อยู่
แม่น
สำหรับเที่ยวลาวมื้อนี้เนาะ
มีกำลังใจขึ้นมาแล้ว
หุ่มๆเลยวะ
หุ่มจังหน่อยของก็สอกหนทางพอ ไปหลงทางอยู่ตั้งเป็นอาทิตย์ หลงป่า ไปเที่ยวลาว
ย่าน เออ
เขาสิบ่อั่นเขาสิบ่ปิดทางหนีจากอีกบ่เซียน
ไม่
เขาตัดน้ำโพเด้
ตัดน้ำพอไว้บ่มันเขาก็คนออกตัว
ฮะ <laughs> บูไปเอา
บูจนพอทางเปลี่ยนเขาพุ่นละ
นี่สิเป็นหลีอยู่ไสติ นำหาให้พ่อ
ซาสอบกว่า อัดไว้ไว้เถอะบ่ได้
ให้จัก2 อาทิตย์แน่เด้อติ
จอบตัดโพทางก็ได้เสียงมีดเนี่ยมันยัง ว่ามันตันทางกันเรื่อยเว้ย
อืม
ตายให้ตัว FC ค่อย
สกัด สกัดไว้
มือนี่คิดว่าจะมาบ่สามตัว
อาจจะ
อาจจะ
คือคู่มือแต่มันบ่มาเด้ติ
มันดาดอยู่หั่นล่ะมันบ่โดนจังมือ
ซุยหน้าซุยหลังอยู่บ่
ซุยแปด
ไม่ว่าปะนะ
มีอยู่เพราะว่านั้นน่ะบ่ผิดหลัก10ก็ผิดหลักร้อยอยู่บ่ผิดหลักร้อยก็ผิดหลักหน่วยอยู่
คือคู่มือแต่วันบ่มาติ
เป็นอาทิตย์เอาโลดเนาะ
โอ้ยตายตายตาย
ต้อง ถือเข้าจักมือแล้วนะ
อืม
โอ้ย
เสี้ยนชุดบนชุดล่างบอกสุฟังนะเสี้ยนบอกสู่เพิ่นฟังแล้วมีตัวใดนะครับตัวจะมักตัวจะสอบครับคาดว่าจะมา
คาดว่าบ่ คาดว่าชุดล่างนี่มันก็สิมี18 19 82 92ชุดบนนี่มันก็สิมี
เอาหัวไปใจ
68 96 25 35นี่ละ
สามตัวได้เสี้ยน
สามตัวก็จับให้296 285 968 935 925 835ให้จ่อให้เด่นก็มูนะมี285กับ935 835นี่แหละ
ตัวนี้เห็นบ่ครับ
แม่น สามตัวสมันก็เป็นชุดรอง
สิได้เฮอยู่ดอกเด่นก็หมู่285เนาะ
มี285เด้อมื้อนี้
อ่า
ต้องจะได้เมา
เออได้เฮแล้วมี
ได้เด้
นี่
285ได้ห้าเฮวแล้วล่ะ
ตัวเมืองสดสวดปานตำรวจมาคนละตี
อ่า
ซึมบ่วงให้ก็ คือติดไว้นำเป็นตัวกัน ชุดขึ้น
มีตัวใดแน่เสี้ยนบ่วง
ซึมบ่วงกับตัวเด่นมันหามันกอดกันก็มี89 62 41 15แล้วก็85นี่แหละ
อืม
ตัวที่ไม่ได้วงเนาะ
ซาซา
เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนเสียงแล้วมือนี้อาจจะสามตัวแตกได้มือนี้
สามตัวที่บ่วงมี296 968 925บ่เซียน
แม่น กระเด็นอยู่คือกันนั่นแหละแต่ว่าเฮามัก ส่วนตัวซื่อๆดอก แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันสิ
เซียนมีสุดพันคุณพันบ่มื้อนี้
พันคุณพันแล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิจัดเอาแล้ว
ตัวเซียนมักเป็นพิเศษตัวใดของเซียน
935กับ835
ข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับ
มาให้บ่
มามา
สองทุ่มครึ่งดูกัน
เดี๋ยวรู้กันติ
เอามาให้จักหน่อยนะ
วันนี้รู้แน่
เออ
มื้อนี้มีชุดพันคูณพันอยู่บ่เซียน
อยากเรียนบ่อยากเรียนพันคูณพันกับ935 835นะ
935 835มันบ่
แม่น
พันคูณพันไปเลยเด้อท่านผู้ชมครับถ้ามีทุนนะครับ เอาแล้วอยู่ที่ทุนเนาะเซียนเนาะ
แม่นเท่านั้นน่ะ
อยู่ที่กำลัง
บ่มีก็ค่อยเรียนไปเฮาไปตรวจซักมันบ่ได้ดอกอันมื้อนี้มาสิมาคักๆมันก็ บ่มาให้ก็มี
ที่แน่ๆบาท2 บาทเนาะพอได้ค่าปลาทูเนาะเซียนเนาะ
50 60 100ไปนี่ละ
โอ้โห
มีขั้นเขียวบ่เซียน
<laughs>
เซียนมีสุดขั้นเขียวบ่
หยุดกันเขียว หยุดกันเขียวก็935 835ละ
935 835ตำเล่ามือนี้
คัน
โดดข้ามจุดเลยบ่มื้อนี้ ข้ามโค้ง
ข้ามถึงฝั่ง
มื้อนี้น้ำโขงขึ้นเด้
น้ำโขงขึ้นเพิ่นก็สั่ง เรียกไงไว้ให้ขาเฮาแล้วล่ะ
เรียกว่าผ่านมาได้ตัวเรียกไง
ไปได้แน่นอนที่เซียน
ไปได้ FC เพิ่นสั่งเรียกไงไว้ขาเฮาแล้ว
ทางเรือไว้รอแล้วขามอย่างเดียวเนาะเซียนเนาะ
ครับอย่างเดียว บ่ไว้ติ่งดอก
กันได้285นี่แห้งคัก
ยังคัก
ข้าวน้อยเดียวก็ไปได้
ขี่รถมาเจียบอันเจียเอาเฮาพร้อมกันได้บ่
โอ้เพิ่นเบิ่งอยู่วันนี้หัวขวน
หัวนี่มันสวงไว้น่าเสียนนี่ เสียนกับแอดมินหันพากันสวงไว้เนาะอยู่ว่าอยู่
เอาแจงไหนพ่อไป
เดี๋ยวไปเตี้ย
เอางบหน่อยทุนหน่อยให้อีกจักบาทดูเสีย
ได้กันสุคนไป เอาอีกเอา
เอาพี่น้อง
เอาอีกบาทหนึง
งบหน่อยทุนหน่อย
เอาอีกบาทหนึง
หน่อยจุ่มหน่อยกัน 18 19 82 92แล้วก็35
มันว่าบาทเดียว
นี่คืองบน้อย
งบหน่อยที่สุดไอ้หาหาง
ย้ำอีกรอบเสี้ยนน้อย
18 19 82 92แล้วก็35
เพิ่นว่าวิ่งรูดตัวใดว่าซั่นเซียน
ๆหน่อยขึ้นหน่อยเนาะ
รูดบ่วิ่งรูดบ่ เรียกรวดเอารวดแล้วระหว่างสองตัวนี่ต้องมีให้เห็น
8 กับ 9นี่ติ
8 กับ 9
งาน
อยากเอา
มักตัวได้เอาเลย
มาตัวใดเอาเลย
เอา
ตัวใดมาแรงกันมันซ้ำกัน
มาปั่นกันแยกบ่ได้
แยกบ่ได้ รักพี่เสียดายน้อง
มัน งานอันเรียกตัวหนึ่งหาสิผิดจังซี่นะ
เอาทั้งสองตัวรุ่นเนาะเซียนเนาะ
สองตัวก็บ่เป็นหยังดอกใครก็วิ่งพัดเนาะเซียน
อืม
เอา
หาตัวหนึ่งมาหลักเลยตัวหนึ่งมาหลักหน่วยจังซี่ติ
เออ
มันก็ติดทั้งสองคือเก่าตัว
ก็ขอบคุณเซียน
ครับผม
ฮะ
ครับขอบคุณ
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาให้สุขๆมันๆเด้อพี่น้อง FC เฮาก็ได้ตัวเลขก็ตามนี้แหละครับคือสิเห็นกันทุก คนแล้วเนาะ
ขอบคุณเซียนขอบคุณพี่น้อง FC นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับขอให้เฮงๆปังๆโชคๆมันๆทุกท่านนะครับ
ครับจากนี้ไปก็ไปต่อที่หลวงพี่โต้งบ่
ครับ
ไปต่อที่หลวงพี่โต้งนะครับพิมพ์รอเลยครับ
ตามนั้นนะครับพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ
ตัวเลขก็เห็นกันแล้วนะครับให้พี่น้องโชคหมานกันเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคร่วมกันเมื่อแรง
ได้แจกตามตัวจะเกียร์เนี่ยเตี้ย
ให้ได้เฮพร้อมกันครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเฮพร้อมๆกันรวยยกช่องครับ
แคปหน้าจอ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
นะครับ ครูเขามาที่หลัง มันกันทุก